สวัสดีครับพบกับผมมิสเตอร์แพนด้าหรือ SMYTV นะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC-mossza MC-mossza นะครับ
ก็เล่นอยู่
เราก็จะมาดูรายชื่อแอดมินก่อนนะฮะ แอดมินก็จะมีครับ นี่ครับ อันนี้ก็แอดมินมอสนี่หัวเซิร์ฟ แอดมินต้นนี่ฮะ รองเซิร์ฟ นี่แอดมินมิกแอดมิน เจฟ เจฟแอดมินเต้ แอดมินเปิดนี่ลูกพี่ผมอะ แอดมินเคม แอดมินอะไรเนี่ย เอสเฮียอะไร แอดเผา แอดเกม แอดทีน ส้นตีนใช่ไหม อันนี้ช่างแม่ง ข่าวสารฮะ ข่าวสาร ข่าวสารมีอะไรยัง ไม่มี <laughs> ไม่มี ตารางและ แต่นี่เซิร์ฟนะ นี่ฮะ พี่พี่ถาวร ถาวร ถาวร ถาวรหมดละ ตั้งแต่ยศนี้ ยศนี้ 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 ถึงยศนี้ ใช้เกมโหมดไม่ได้ ตั้งแต่ยศนี้ ยศนี้ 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 ถึงเกม ใช้ถึงเกมโหมดได้นะ ห้าร้อย อืม จุดวาร์ปนะฮะ ไปที่วาร์ปไหนก่อนดี วาร์ปเอนชาร์ตแล้วกัน นี่ก็คือวาร์ปเอนชาร์ตนะฮะ
แฟงดูเขา
ทำไมวาร์ปเอนชาร์ตโคตร เท่อะ จริง
แฟงดูพี่พวกพี่เขาสร้าง โคตรสวย
เท่จัง ต่อไปก็วาร์ป วาร์ป
แต่มันต้องแบบกรอบๆอ่ะ ถ้าช่วงไหนวันไหนมันหยุด
วาร์ปช็อปยังไม่เสร็จ วัด อี พี ไปเลย นี่ฮะ
เขาตาแล้ว
กดเข้าไป จะได้ อี พี รอบละยี่สิบนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็น วาร์ปอะไรวะ นี่วาร์ปแจกของนะครับ
เอามันมั้งเนี่ยคนเนี่ยคนเดียว
นี่แจกของ โอเค อ่ะ เซิร์ฟก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาเล่นกันเยอะๆขอบครับ อย่าบังดิ เออ